เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านมาเจอตัวจริงเสียงจริงของช่างสติ๊กเกอร์อีกท่านหนึ่งที่ว่าดังเลยนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ช่างนะ
ช่างนะคนตัดลายครับ
นี่ตัวจริงเสียงจริง วันนี้มาเจอการตัดแบบจริง ๆ เลยมาเจอตัวจริงเลย แล้วพี่เริ่มเข้าสู่วงการตัดสติ๊กเกอร์ได้ยังไง มองไกลๆก็สวย มองไกลๆนี่ยิ่งสวย สุดยอด ยางรถบรรทุก Advanced Try ยางเบอร์ 11R ลงทุนน้อย คืนทุนไว วิ่งงานได้มากกว่า ดอกลึกผ้าใบหนา กับราคาเพียงแค่ 5,000 กว่าบาท
Wow.
มีบริการจัดส่งต่างจังหวัด สนใจสั่งซื้อได้ที่ ช่างบิ๊กบ้านโป่ง รับเขียนป้ายไม้รถ10 ล้อ โดยใช้เทคนิคดั้งเดิม ใช้สีเกรดดี สวยสด ติดทนนาน เป็นงานที่สร้างด้วยใจ รับประกันสวยทุกลายเส้น สนใจติดต่อได้ที่ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @bt นะครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านมาเจอตัวจริงเสียงจริงของช่างสติ๊กเกอร์อีกท่านหนึ่งที่ว่าดังเลย แต่ว่าบางคนเคยเห็นแค่แบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนลายเซ็นตรงบริเวณสติ๊กเกอร์เขาเนี่ย แต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาตัวจริงเสียงจริง วันนี้ผมมาเจอแบบบังเอิญมากที่อู่ช่างปุ้มเคไลนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ช่างนะ
ช่างนะคนตัดลายครับ
นี่ตัวจริงเสียงจริง
ต้องจะลกหน่อยนะครับสถานที่
ผมเคยเจอแต่ตัวสติ๊กเกอร์ เคยเจอแบบบนรถแมคโครรถเกี่ยวข้าว รถ10 ล้ออะไรอย่างเงี้ย วันนี้มาเจอ การตัดแบบจริง ๆ เลยมาเจอตัวจริงเลย นี่วันนี้มาตัดให้ช่างปุ้ม
ครับ
นี่ครับ การทำงานก็จะแบบประมาณนี้ทุกคนโหสุดยอดมากเป็นงานฝีมือจริง ๆ วันนี้ก็อยากจะมายังไง เหมือนมาแบบดูการทำงานหน่อย ขอส่องหน่อย นี่คือแบบเป็นงานฝีมือจริงๆนะ เนี่ย อุปกรณ์มีคัตเตอร์ แล้วก็มือ
ครับแล้วก็พวกพับพวกผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ
นี่ แล้วในแบบอะครับ
แบบเราก็จะร่างขึ้นเล็กน้อยผมร่างเสร็จแล้วบางทีผมก็ไม่ค่อยได้เก็บไว้
อืมอ๋อคือร่างนี้ใช่ไหม
คือจะเป็นแค่นี้
เป็นแบบร่างใส่กระดาษนี้ใช่ไหม
ครับครับอันนี้คือต่อลาย
อ๋อ อ่า
เพราะว่าอันนี้มาทางนี้ไม่ได้ตรงสือมันไม่ลงตัวผมก็ต้องต่อหางมาฝั่งโน้น
อืม
คือเราสามารถ พลิกแพลงแบบได้
อ๋อคือแบบอยู่นี้ใช่ไหมฮะ
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ผม
ใช่ไหมนี่ไหมกระดาษนี้ไหม
ครับครับผมจะคร่าวๆขึ้นมาประมาณนี้แหละ
นี่
อันนี้ลายไม่ละเอียดมากผมก็จะไม่ค่อยได้
อ๋อ นี่ดูดิ
ลายผมจะไม่ค่อยได้ร่างเยอะ
โอ้โห คือสุดยอดมากเลย เอาง่ายๆคือแบบพี่ร่างคร่าวๆแล้วก็พี่
ใช่ครับ
ก็เหมือนใช้สมองในการแบบ
ครับ
คิดสร้างสรรค์ว่าจะแบบ จะให้งานออกมาประมาณไหน
ครับบางทีเราก็ต้อง develop ใหม่
อ๋อครับ
เราจะใส่ มันสามารถพลิกแพลงได้ตลอดนะครับ
อืม
คือบางทีเราวาดออกมาอย่างนี้
ครับ
มันอาจจะตอนแรกโอเคพอเรามาวาง
ครับ
artwork จริงมันไม่ได้
อืม
มันก็ต้อง พลิกแพลง
คือมันออกมาจากหัวเราเลยสดๆเลย
ครับ
โอ้โห
บางทีวาดขึ้นมาแบบนี้มันอาจจะ
สุดนะ
ปุ๊บปั๊บเปลี่ยนก็ไม่
อืม
ครับ
ตามสถานการณ์
ตามสถานการณ์
อันเนี้ยแผ่นเนี้ยคือติดตัวด้านข้างตัวอุ้ม
ขับอุ้มข้างบนครับ
โอ้โห ก็
นี่คือตัดเสร็จแล้วรอขึ้น
ซึ่ง นะ อ๋อนี่อันนี้คือคันเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ คันเดียวครับ
คันเดียวกี่แผ่นเนี่ยพี่ประมาณกี่ชุดเนี่ย
โอ้คันนี้ โอ้หลายชิ้นอยู่นะน่าจะเกือบ20เลยนะแต่ละจุด
โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อย
ครับเอาลงมาถ่ายดูนะ
โหนี่ เอาข้าวมาได้พี่นี่ ซึ่งอันนี้ชุดใหญ่เลยนี่ ของแท้เลยอันนี้เป็นแผ่นใหญ่เต็มเลย
อันนี้ติดอุ้มครับเหลืออีก2แผ่นก็จะเสร็จแล้ว
อันนี้คือติดอุ้มแผ่นนี้พี่ใช้เวลาในการตัดประมาณกี่วันครับเนี่ย
แผ่นนี้ก็อยู่ประมาณวันครึ่งนึงครับ
1 วันกับอีกครึ่งหนึ่ง
ครับจริงจริงๆมันจะช้าเวลาเราคิดแบบ
โห อ๋อ
ครับ คิดแบบมันจะช้านิดนึงเพราะว่าเรา
อืม
รถแต่ละคันมันต้องคือเราไม่อยากให้มันเหมือนกันซ้ำกันนะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
นี่ครับช่างปุ้มเคไลนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่ เตรียมไปงานพิจิตรใช่ไหมครับ
ครับเตรียม ทำรถไปงานพิจิตรครับ
อ๋อ
ทางรถเกี่ยวรถเทรลเลอร์
อ๋อเทรลเลอร์ด้วย
เทรลเลอร์ด้วยครับ
รถเกี่ยวใหม่เทรลเลอร์ใหม่ด้วย
ครับ
นี่เดี๋ยวรอดูเทรลเลอร์อยู่
ครับ
นี่แผ่นโชน่องใช่ไหม
เป็นชนน้องครับ
แผ่นจิก้านะ
ก็
โอ้โหโคตรสวยเลย ญี่ปุ่นยุ่นยุ่น
ญี่ปุ่นครับสั่งจากญี่ปุ่นหมดเลย
อืม โหสุดยอด นี่ครับ
วางเล่นกันน่าดูเลย มันจะมันเด่น
อันนี้คือการต่อห่างฝั่งนู้น
ครับต่อลายต่อหาง
ต่อลาย
หางมันจะมาอยู่ตรงนี้
อ่า
แหละเดี๋ยวก็รอดูตอนเราติดเสร็จ
อืม
นี่ครับแบบว่าจะประมาณนี้ผมจะล่างๆไว้ประมาณนี้แหละคือผมจะเอาตัวห้ลักๆมันคือตัวละครของมัน
นะ โอ โอ้
นะครับ
ไฮไลท์หลักคือตัวจระเข้
ครับ
นี่
ใช่
ที่เหลือก็เป็นการแบบแต่งเติมเพิ่มเข้ามาโดยผ่านการออกแบบการสร้างสรรค์จากหัวเลย เป็นงานใช้สมองเลยนี่
ครับเป็นการ create ออกมา
อ๋ออ๋อ โอ้ ทุกอย่างมันอยู่ในหัว
ครับก็ประมาณนั้น
อืม
แล้วบางทีเรา แบบคิดไม่ออกนี่เราก็ต้องคุยกันกับเจ้าของรถว่าพี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ
อืมอืม
ก็คือบางทีเราก็ต้อง คุยกับเจ้าของรถนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่
ตัวเอง
สไตล์ไม่ได้ครับบางทีเราต้อง
อ่า
คืออยากให้ถูกใจลูกค้าเราด้วย ประมาณนั้นนะ
อืม อ๋อ
ครับ
โอ้โหนี่ทุกคนเป็นไง สวยมากเลยนะเนี่ย ดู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  เห็นไหม
จระเข้ก็ตรงหมวกก็อาจจะใส่ธงชาติไทยหน่อยนึงเพราะว่ายังไม่จบมันดูแล้วโลน
อ๋อ อ๋อตรงข้างบนเนี่ยนะครับ เนี่ยดูดิดูดิ ดูดิ โหสุดนะ นี่ฮะ
สุดครับผม
ฝีมือจริงๆเนี่ยใช้คัตเตอร์ครับใช้คัตเตอร์แล้วก็ติ๊กเกอร์แล้วก็มือเนี่ยไม่ได้แบบไม่ใช่การใช้เครื่องเลยนะใช้มือจริงๆเลยเนี่ย
ครับอันนี้งานมือจริง
นี่ เนี่ยเป็น trick เล็กน้อยครับเป็นติ๊กเกอร์แผ่นใหญ่นี่ใช้ติ๊กเกอร์ เล็กแปะตามมุมไม่ให้ขยับเนาะ
ครับล็อกไว้ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่ตอนที่ว่าผมเพิ่งเข้ามาพี่บอกว่าคือทำในห้องเนี่ยคือฝุ่นจะไม่มี
ครับ
แล้วก็แอร์ก็ไม่เปิดเพราะว่าถ้าเปิดแอร์ปุ๊บติ๊กเกอร์มันจะแข็ง
ครับ บางยี่ห้อบางสีที่มันบางอย่างเงี้ยที่เราไม่มีอ่ะบางยี่ห้อเราต้องใช้ตัวที่มันมีแต่ว่าคุณภาพมันก็เกรดกลางเกรดดีอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม อืม อืม
พอโดนแอร์เงี้ยมันเย็นแล้วมันจะกรอบ
อ๋อมันจะกรอบ
เวลาเราดึงอ่ะมันจะเซ็ตตัวมันจะดึงไม่ค่อยออกครับ
โอ้กรอบคือมันจะฉีกง่ายฉีกขาดง่าย
ครับพอเราดึงขึ้นอย่างเงี้ยมันจะฉีกขาดง่าย
อืมเวลาถ้ามันอุ่นมันก็จะแบบเหนียวเหนียวหน่อย
ครับ ใช่ก็เหมือนเวลาเราจะลอกติ๊กเกอร์ถ้าเรามีไดร์เป่าเงี้ยมันก็จะลอกออกง่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าความร้อนมันจะให้ความยืดหยุ่นของมัน
อ่า เออ จริงด้วย โอ
ประมาณนั้น
้ นี่คือทริคเล็กน้อยเลยเออ
ถามได้พี่ผมไม่ห่วงหรอกถามได้เออเพื่อเทคนิค
อืม
เวลาลูกค้าเอาไปอย่างเงี้ย
ครับ
ติด เขาติดยังไงพี่เวลาติด อะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาลอกเวลาติ๊กเกอร์มันอยู่นานแล้วมันลอกไม่ออกเงี้ย
อืม
เออบางคนก็โทรมาถาม
อืม
ผมนั่นแหละคือหลักๆคือถ้าความร้อนอุ่นขึ้นกาวมันก็ทำงาน ยืดหยุ่นมันก็ลอกออกง่าย
โอ
ประมาณนั้นครับ
้ คือติ๊กเกอร์ถ้าเกิดว่าติดนานๆเราต้องการที่จะลอกออกได้ปะผมเป่าเลยแล้วก็ลอก
ครับ
อ่าอย่างนี้
เป่าให้มันอุ่นแล้วก็ค่อยดึงออกดึงออก
อ๋อ
ครับ ประมาณนั้น
อีกอย่างอยากรู้ว่าจริงๆพี่อยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
ผมจริงๆอะผมเป็นคนร้อยเอ็ดอะแต่ผมไม่มีครอบครัวอยู่ศรีสะเกษ
อ๋อ
ครับอยู่ราศีสไลย
ราศีสไลด์
ครับ
อืมแล้วพี่เริ่มเข้าสู่วงการตัดติ๊กเกอร์ได้ยังไง
แรกๆผมก็ชอบวาดรูปอะหลักๆชอบวาดรูป
อ๋อ เป็นคนชอบศิลปะแต่แรก
ครับ
อ่า
ศิลปะแต่แรกแล้วก็ มันอย่างว่านะคนเราบางทีมันต้องผ่านมาหลายอย่างนะ
ใช่ใช่ใช่
หลักก็คือผม เริ่มจาก เริ่มจากอะไรบางทีเล่าฟังอาจจะขำนะผมเริ่มจากขายกับข้าวขายลาบเนี่ยเป็นร้านสติ๊กเกอร์ร้านลาบ
ครับ อืม
คือช่วงที่เราเปิดร้านใหม่ๆมันไม่มีลูกค้าไง
อืม
มันมีลูกค้าเราก็ต้องแบบว่า ทำอะไรเล่นๆเนี่ยแต่คือเราชอบวาดรูปอยู่แล้วไง
อืม ครับ
นะครับเราชอบวาดรูปเราก็เลยวาดรูปเล่นวาดรูป โน่นรูปนี่ผมชอบปลาผมวาดรูปปลามังกรอะไรติดร้านอะไรเงี้ย
โอ
พอ้ดีลูกค้ามาเห็น
ครับ
เขาก็เลยถามว่าพี่ตัดสติ๊กเกอร์ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเรามีพื้นฐานอยู่แล้วผมก็เคยตัดมั่ง
อืม อืม
ผมก็เลยไปตัด เขาก็ไอเราก็ไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวยอะไรเงี้ยแต่
อืม
พอตัดเสร็จลูกค้ามันชอบไหม
อ๋อ
เออไอคนนั้นมันชอบรุ่นน้อง
ครับ ครับ
เขาก็เลยบอกเพื่อนว่าไปตัดที่ไหน
อืม
ไอเขาก็บอกว่าไปตัดร้านลาบเออพวกนั้นก็บอกเอ้ยมึงอย่ากวนนะว่ากูถามดีๆนึกว่า
อ๋อ นึกว่าปั่นแล้วอ่ะ <laughs> ร้านขายลาบจะตัดติ๊กเกอร์ได้ยังไง
ครับประมาณนั้น
อ่า
มันเออเขาก็เลยพาเพื่อนมาดูเขาบอกเออจริงว่ะ
อ๋อของแท้เลย
นั่นแหละครับของแท้แหละก็เลย เป็นจุดเริ่มต้นนั่นแหละ
อื
ผมก็ว่าเออมัน
ม
รายได้มันก็โอเคนะ
อืม
แล้วเราทำงานในร่มด้วยครับ
อืม คือมันเป็นสิ่งที่เราชอบด้วย คือ
จริงๆเราต้องชอบด้วยครับ
ศิลปะ อ่าใช่ เนี่ยผมว่าถ้าเกิดคนไม่ชอบอ่ะคือเอาตรงก็คือแบบเป็นงานฝีมือแบบเป็นงานที่ต้องใช้แบบเหมือนใจทำด้วยแล้วหัวเราไปด้วยกับสิ่งเนี้ย
ครับ
เนาะ
บางทีทำอย่างเงี้ยมันถ้าเราแบบว่า เราไม่มีช่วงคือ feel มันไม่มาอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้พี่
อืม เหมือนผมเลยอืม
มันก็ต้อง คือหนีอย่างเดียวหนีไป
อืม อืม
ทำอะไร relax ตัวเองก่อนแล้วก็กลับมาใหม่อะไรเงี้ยได้
เออ เหมือนผมเลยเวลาผมตัดคลิปเนี่ยผมก็ต้องมี feel นะ
จริงครับ
ถ้าไม่มี feel ผมไม่ทำผมทำไม่ได้นะ
ทำไม่ได้พี่
อืม
มันจะทำให้เราหงุดหงิด
จริงอ่าใช่เหมือนผมเลยแล้วตัดคลิปเนี่ยเวลาไม่มีอารมณ์มันทำไม่ได้มันหงุดหงิดจริงเหมือนผมเลยเนี่ย
งานออกมามันก็จะไม่โอเคอะผมว่าบางที
ใช่ ใช่เลย
ไม่โอเคพอ ไม่โอเคแล้วเราเห็นด้วยตัวของเราเองบางทีมันก็ไม่
อืมใช่เลย
มันไม่สวยอะ
ถูก
แต่ถ้าเราทำออกไปอย่างนี้ใช่ป่ะ
ครับ
ลูกค้าเห็น
อืม
ถูกใจอย่างเงี้ย
อืม
โหแค่นั้นมันก็ เราก็ดีใจครับ
อืม
ผมจริง มันก็ดีใจนะแต่ว่ารายได้มันก็เป็นส่วนหนึ่งอะ
อ่า
คนทำงานมันก็ต้องมีรายได้ใช่ป่ะอ่า
ถูกคนเราต้องกินต้องใช้
ใช่ครับจริง
อืมมีครอบครัวแล้วก็ต้องเลี้ยงครอบครัวด้วย
จริงพี่ทุกวันนี้
อืม
นั่นแหละเงินถ้าไม่มีเงินมันก็ไปไหนมาไหนลำบากจริง
ถูก คนที่บอกว่าเงินไม่สำคัญคือไม่จริง
ความเป็นจริง อืม ครับ
<laughs> เราไม่มีเงินนี่อยู่ไม่ได้หรอกยุคเนี้ย อุดมการณ์ในการทำงานตรงเนี้ย
ครับ
ของพี่คืออะไรสโลแกนของการทำงานอะคติในใจอะประมาณนั้นอะ
คือ มันต้องทำให้ถูกใจลูกค้าครับ
อ่า
บางทีผมก็จะบอกลูกค้านะบางทีทักไปช่างก็ไม่ทำให้อะไรสักทีบางที คือเราก็อยากทำให้ทุกคนน่ะแต่ว่า
ครับ
มันต้องให้มันเสร็จไปเป็นคนๆไงเป็นคนๆแล้วก็คือ
อ่า
ทำให้มันถูกใจลูกค้าดีที่สุดอ่ะ
อ่า
ผมว่านะ
อืม
จะช้าจะเร็วก็ขอให้ถูกใจลูกค้านะทำได้
อืม
แต่ก็คือให้โอกาสให้เวลาแค่นั้นแหละให้มี จังหวะของมัน
ให้เวลาเราหน่อย
ครับลูกค้าคนไหนที่ไม่ได้ก็
อืม
ขอโทษเขาแหละก็ทำไม่ได้จริงๆ
อืม อืมไม่ทันจริงๆนะอืม
ครับ <laughs> ไม่ทันจริง
อืมเมื่อกี้คุยพี่อยู่เห็นว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ว่ารอพี่มาหลายปีใช่ไหม
ๆใช่ครับเขาอยู่ระนองมั้งแต่ผมก็ตัดไปให้ละ3 ปีมั้ง
ระนอง อ๋อ เขารอพี่มา3 ปี
3 ปี
โอ้โห ลูกค้าระนอง
อยู่ระนองครับ
อืม
นี่ต้องกลับบ้านไปแก้งาน ผมส่งไปชุมพรมั้งแต่ pattern มันเล็กกว่ากันนิดนึง
อ๋อ
ผมต้องไปขยายลายขึ้นให้ลูกค้าอีกเป็นรถแมคโครโกเบมั้ง
อืม อ๋อ
ตัวอะไรอะตัวใหม่ล่าสุดอะไร
200
อ่า
อ๋อ
เสร็จจากนี้ก็แมคโครต่อ
อืม
แมคโครต่อก็ น่าจะกลับมารถเกี่ยวอีก
ช่วงนี้งานสายไหนที่ว่าค่อนข้างเยอะพี่แมคโครรถเกี่ยว10 ล้ออะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเจอแบบไหนเยอะ
ช่วงนี้จะเป็นแมคโครกับรถเกี่ยว
อ๋อแมคโครรถเกี่ยว
ครับมันเป็นฤดูกาล ช่วงเขาจะต่อรถเกี่ยวไปลงนาปี
อืมเออเนอะช่วงนี้ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แมคโครมันจะเข้าหน้าแล้งไงแล้วพวก
อืม
บางอู่บางอะไรเขาก็จะออกรถ
อืมคือถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนว่า ยังไงอยากสติ๊กเกอร์ของพี่เนี่ยก็สามารถสั่งแล้วก็เอาไปติดเองได้
ติดเองได้ครับ
อ่า
แต่ก็อย่างที่บอกก็คือต้องขอเวลาแค่นั้นแหละ
อ่าขอเวลาหน่อย
ครับและยิ่งตอนนี้คือมันเรามาได้อู่ประจำอย่างเงี้ย คืองานมันต้องเขาป้อนเราตลอดเราก็ต้อง
อืม
ทำให้มันได้
อืม
ครับ แต่ของลูกค้าขาจรหรือว่าลูกค้าทำงานเลยก็ทำปกตินะครับก็ทำบางทีเราก็ทำเต็มที่บางทีก็ทำแล้วเท่าที่ทำได้นะ
อืม อืม อืมใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าอยากจะเอารับหมดแล้วไม่ทำให้อย่างเงี้ยบางทีมันก็เสีย
อืมเสียเราอืม
แต่ผมครับแต่ผมไม่เคยรับตังค์ก่อน
อืม
ผมจะบอกตลอดลูกค้าว่า ถ้ามันจำมาผมก็ได้นะแต่บางทีมันเร่งไง
อืม อืม
มันจะเร่งเรามาในตัว
อืมใช่
มันจะเร่งเราไปตัวบางทีมันบีบเรามากมันทำให้เราหงุดหงิด
เออจริงพี่นี่
อันนี้พูดตรงๆเลย
อืม
คนทำงานคนเดียวก็น่าจะรู้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คือ ทำคนเดียวคิดคนเดียวแก้ปัญหาคนเดียวเงี้ย
เออเออ
แล้วแต่รอบข้างคือแบบ พี่
อ่าลิง
ประมาณนี้เอาพูดตรงๆนะ
<laughs> รอ เออความหวังของหมู่บ้าน
ครับครับ
เออ
ครับประมาณนั้นแหละ
อืม โอเคนี่เดี๋ยวรอดูพี่ซับไลน์ดีกว่าต่อไลน์นะ
ครับครับ
นี่ที่แรกผมสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมสองแผ่นนี้มันไม่เหมือนกันอ๋อนี่คือเป็นตัวสีพื้นที่เป็นสีดำอย่างนี้
ครับ
โอ้นี่นี่ทุกคนเลย
คือเรามาวางเนื้องานหลักก่อน
อ่า
และที่เหลือมันเราจะมาให้มิติให้เงาให้อะไรอย่างเงี้ยให้อารมณ์
โอ
ครั้บให้อารมณ์
อันนี้คือการลงลายเซ็นใช่ไหมพี่
ใช่ครับให้มันมีลายเซ็นหน่อย
อืม
ใส่ไปในตัวสเก็ตบอร์ดนี่แหละ
อืม อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไล่เงา
ไล่เงา
มันต้องมี2006เอ้ย2026ตรงนี้
โอ้
อีกอันหนึ่งแล้วก็จะไล่เงาไล่ขอบ
ไล่ขอบคือนี่สีดำนี่
ครับไล่มิติมันให้มันเป็นตัวนั้น
อ๋ออย่างนี้เลย
ครับใช่
โอ้โห นี่ นะเนี่ยสีดำ สีดำสีขาวนี่สีดำคือที่ว่าต้องตัดออกที่ว่าแบบเอาไว้ไล่ขอบไว้ไล่เงา
ใช่
เพิ่มมิติอันนี้พี่มาตัดกี่วันแล้วครับเนี่ย
น่าจะ10 วันแล้วมั้ง
10 วันละ
น่าจะถึงแล้วแหละ
อู้
มันคือตอนแรกไม่ได้เร่งมากไงไปเรื่อย
อาทิตย์กว่าแล้ว อ๋อ รถไปงานวันที่น่าจะวันที่20เลยพี่ใช่ไหม
ๆใช่ใช่
เพราะว่างานมันมีอยู่ที่21
อืม
งานรถเกี่ยวข้าวครับงานใหญ่ประจำปี พิจิตร
งานใหญ่เขาเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่ นี่คือการร่างแบบ 2026
อืม
นี่
ไม่พอเราก็ต่อไปเพราะมันเป็นงานตัดต่ออยู่แล้ว ดีคือผมจะเอาเป็นสีดำ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่
อืม
No holding back. Breathe. Breathe and let me go.
ตอนนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
นี่ เป็นไง
รอทำความสะอาด รถ แล้วก็
ทำความสะอาดพื้นผิว
ครับมีติตรงไหนไหมนี่แล้วค่อยไปแต่งบนรถอีกนิดนึง
อ๋อเก็บงานเพิ่มเติมบนรถ นี่ครับโอ้โหสุดยอดจริง
สอง
ๆนี่แม่สองแผ่นรวมกันโอ้สวยมาก นี่ครับ งานฝีมือจริงๆอ๋อนี่มันฝั่งซ้ายฝั่งขวาของอุ้ม
จระเข้อยู่คนละทาง
ลายเดียวกันคล้ายๆกัน
ครับ
คล้ายกันนะ
แต่อิริยาบถก็จะต่างกันนิดนึง
เพราะว่ามันเป็นงานที่ ตัดสดๆเลย
ครับผม
โอ้ยนี่ จระเข้เข้ไล่จระเข้นี่ทีแรกออกแบบอย่างมายังไงพี่อันนี้
ก็ แรกๆมันเป็นส่วนมากจะเป็นพวกแบบจระเข้แบบเหมือนจริงไงแต่มาตัวนี้จะเป็นออกแนวการ์ตูนหน่อย แนว
art หน่อยประมาณนั้น
แนววัยรุ่นหน่อย
จระเข้วัยรุ่น
ประมาณนั้น
นี่ <laughs> จระเข้วัยรุ่น นี่ครับ สุดยอดนี่ครับ สวยๆเลย
อืม
เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจองคิวตัดติ๊กเกอร์
Facebook เลย
เฟซบุ๊กตามนี้
ครับ
ขึ้นไปให้
แต่เรื่องคิวก็อย่างว่าล่ะ
ก็ต้องตามคิวเนาะ
ครับ
ตามคิวตามคิว แต่รับประกันได้เลยว่ามองไกลๆก็สวยมองไกลๆนี่ยิ่งสวย มองไกลๆยิ่งสวยจริงทุกคนเนี่ย
ตัวนั้นรู้สึกว่าฟันมันยังไม่ใส่เล่มนึง
ไม่สังเกตเลยนะ ยังไม่ใส่เพื่อน
สีเหลืองอะเมียมีเล่มหนึ่งเห็นไหมผมมองเห็นอยู่นะ
อ๋อ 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 โหนี่ก็สวยแล้วเนี่ย เนี่ย เนื้องานโคตรดีนะ
ปีนี้ทองมีราคาก็เลยต้องถือทอง
อ๋อทองเอาบาทอะ7-8 หมื่นนะ
7-8 หมื่นละ
ทุกคนประมาณนี้ครับสนใจก็ติดต่อช่างณได้เลยนะครับโอเคเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ